แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 27 นะคะพฤษภาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนะคะแล้วก็จะได้หยุดกันแล้วพักผ่อนนะคะวันเสาร์อาทิตย์แต่ว่าหลายท่านก็ยังคงที่จะต้องทำงานทำภารกิจอยู่นะคะเสาร์อาทิตย์บางท่านก็ไม่หยุดนะคะว่าอย่างนั้นไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคะลุยๆไปแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่พี่น้องจะต้องใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกเด้อพี่น้องจ๋านะเป็นแบบนั้นกันโอเคเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ1ติดตามนะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะแล้วก็ช่วยกันดูหน่อย <laughs> นะคะจะหมดพลังอยู่แล้วนะคะพี่น้องคะนะช่วยกันดูหน่อยนะเป็นแนวทางค่ะในทุกเรื่องนะคะพี่น้องจ๋าเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขออนุญาตจับไพ่แทนนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ4ใบเลยเปิดพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนหน้านี้ก็รอคอยรอนะคะรอจังหวะรอโอกาสนะในวันพรุ่งนี้นะคะหรือก่อนหน้านี้นะคือพี่น้องวันอาทิตย์อดีหลายเที่ยวแล้วนะคะถึงเวลานะคะนี่ดวงเปิดเนาะพูดถึงนะเรื่องงานโปรเจกต์งานเรื่องความรักความสัมพันธ์และก็งานลุยๆนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นงานหนักภาระหนักแต่ว่าพี่น้องวันอาทิตย์เอาไหวเอาอยู่เอารอดหมดเลยนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะในวันพรุ่งนี้มีปัญหาอะไรเคลียร์ได้หมดนะคะพี่น้องจ๋าเนาะมีบริวารคนรักนะคะคนในครอบครัวนะคะให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์เป็นอย่างดีละค่ะนะถ้าขึ้นอัศวินถ้วยโอเคนะคะไม่พูดมากเจ็บคอมาดูเลขนำโชคนะคะมีเลข9มีเลข5นะคะแล้วก็10ค่ะ9510ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ เป็นแนวทางพี่น้องวันจันทร์นะคะอารมณ์เป็นเด็กๆขึ้นมีความหวังขึ้นมีการวางแผนนะคะมีการศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะในวันพรุ่งนี้คิดการอะไรนะคะเป็นวันดีวันเริ่มต้นนะคะพี่น้องวันจันทร์นะ ใครที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในวันพรุ่งนี้เชิญเลยค่ะจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่นะคะคิดการวางแผนเอาไว้ทุกเรื่องนี่ทำนายโดยรวมดีหมดเลยนะคะแล้วก็พี่น้องวันจันทร์นะคะยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะในทุกเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะในวันพรุ่งนี้ใครที่ณขณะนี้มืดมนอยู่ <laughs> ป้าหมอก็มืดมนอยู่นะ <laughs> ในวันพรุ่งนี้มีความหวังนะคะ มีความหวังแล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่นะคะเป็นอย่างดีในทุกเรื่องค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข11นะคะแล้วก็51นะคะ1151ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ พี่น้องวันอังคารพี่น้องวันอังคารรู้สึกว่าในวันพรุ่งนี้ก็หมกมุ่นครุ่นคิดนะคะหมกมุ่นครุ่นคิดขึ้นเดอะมูนเนี่ยนะคะแล้วก็งานหนักๆนะคะด้วยภาระ ด้วยภาระหน้าที่นะคะในส่วนที่จะต้องรับผิดชอบคือพี่น้องวันอังคารดูว่าจะคิดหนักกลุ้มหนักเครียดหนักนะแล้วก็อารมณ์ไม่ปกตินะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังพี่น้องวันอังคารจะมีปากมีเสียงกับบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องขานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวและอย่าวิตกกังวลนะคะนี่อย่างนี้นะอย่าคิดอะไรที่ล่วงหน้านะไม่งั้นแล้ว ถ้าเดิมอะไรอ่ะมันจะเสียลาภเสียการว่างั้นเถอะนะพี่น้องวันอังคารนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าขึ้นไพ่ในลักษณะ Chariot กับ Strength คู่กันแบบนี้นี่พี่น้องไม่ต้องกังวลละค่ะนะเอาไหวเอาอยู่เอารอดหมดนั่นแหละค่ะนะด้วยความที่เรานะคะเป็นผู้นำเป็นแม่ทัพนี่นะลุยๆนะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารค่ะเลิกจิตตกนะคะเอาแบบนั้นกันค่ะจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข78นะคะเลขก็15 78 15ค่ะพี่น้องวันอังคาร มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ พี่น้องวันพุธกลางวันดูหน่อยดูหน่อย พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะดูว่าก่อนหน้านี้สาหัสสากรรจ์ <laughs> นะคะหลายท่านนะ นะคะผิดหวังอกหักนะคะล้มเหลวนะคะบาดเจ็บนะว่างั้นผ่าตัดนะว่างี้นะคะ <laughs> นะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่สบายก็เริ่มหายถ้าเป็นแบบนี้แต่รู้สึกว่าหมอจะนัด นะหมอจะนัดพี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะไปไหนอะไปโรงพยาบาลเนี่ยไปโรงพยาบาลไปตรวจสุขภาพหรือไปเช็คว่าตัวเอง นะความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยถึงขั้นไหนแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะนะพอขึ้นไพ่6ดาบพี่น้องวันพุธกลางวันขาใครเป็นแบบนี้อยู่อย่าจิตตกนะคะยังไงแล้วก็ยังคงมีบริวารผู้หลักผู้ใหญ่คนรักให้ความช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องบริวารด้วยเด้อเนาะ นะคะนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังจึกๆนะคะแต่เรื่องนี้ไม่เป็นประเด็นหรอกนะคะเพียงแต่ว่าให้เรารู้ทันแค่นั้นเองค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เอานะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข35นะคะและก็16 35 16ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนนะเป็นแบบไหนบ้างนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะพูดอยู่แบบนี้เดิมๆนะอย่าเบื่อกันเด้อนะจ้าพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะนี่เซ็งเป็ดเซ็งเป็ดเลยระมัดระวังนะบริวารจะทิ้งภาระนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งไว้พี่น้องวันพุธกลางคืนรับผิดชอบราคานี่ไหนไหมคะระมัดระวังเรื่องค้ำเรื่องกู้นะคะเราจะรับผิดรับชอบแทนผู้อื่นไม่ได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยหรือโยกย้ายและเราก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่จริงๆแล้วเทมเรนขึ้นนะคะพี่น้องขานะไม่ว่าจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดว่าอย่างนั้นนะเอาอย่างนี้กันอย่าเซ็งเป็ดในเซ็งไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องการเงินทำงานหนักๆแต่ว่าได้เงินน้อยเนี่ยและก็ได้เหมือนกับว่าเศษเงินนะไม่อยากจะรับว่างั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนบอกไม่เป็นไรค่ะพอใจในสิ่งที่เราได้เราเป็นได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นโอเคนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะนะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข15แล้วก็44ค่ะ1544ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเป็นแบบไหนบ้างดูกันค่ะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องอ่ะดีนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะการงานก็ดีนี่นะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะในเรื่องของ โรคเก่ากำเริบก็ได้นะอย่างเช่นปวดหัวปวดไมเกรนนะคะอย่างนี้นะมึนๆนะคะไขมันอย่างนี้นะมึนหัวปวดหัวเนี่ยอย่างนี้ได้ด้วยนะคะแพ้อากาศได้นะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนี่ก็บอกว่าเราก็ต้องหาที่สงบสงบถ้าเสียงดังนะคะหนวกหูหรือไม่ก็อากาศร้อนเกินไปนี่อย่างนี้นะไม่ได้นะต้องหลีกเลี่ยงนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะส่วนเรื่องอื่นป้าหมอว่าดีนะว่าดีนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะทำนายแค่นี้ค่ะเรื่องสุขภาพอย่างเดียวและก็การวิตกกังวลค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมี2 0นะคะแล้วก็8 9 2 0 8 9ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะพี่น้องวันศุกร์สุขทุกวันทุกวันเป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะ พี่น้องวันศุกร์นี่นะคะร่ำรวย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 ได้เงินมาจากไหนนี่เงิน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  <laughs> นะคะไม่ได้เตรียมนะคะนี่หยิบให้จริงๆเนาะพี่น้องวันศุกร์ขาหนึ่งหมุนเงินคล่องเป็นราชินีนะคะควบคุมในเรื่องการเงินได้นะเงินที่วางแผนเอาไว้ก็จะได้มีเข้ามาใครที่ขอเครดิตเอาไว้ก็จะอนุมัตินะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะได้เงินนะคะเกินความคาดหมายว่างั้น <laughs> เอามาแบ่งปันป้าแดงค่ะมาแบ่งปัน <laughs> นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะนี่เป็นแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะนะโดยเฉพาะใบนี้นะคะ นะราชาเหรียญนะคะผู้ควบคุมเงินนะคะหรือสามารถที่จะจัดการบริหารจัดการเรื่องการเงินได้หรือคาดหวังนะวางแผนนะคะหรือเล็งเงินอยู่นะคะก็จะมีเงินเข้ามานะคะแน่นอนค่ะในวันพรุ่งนี้เรื่องเงินเด่นมากเด่นมากเลยค่ะทำนายเรื่องเดียวค่ะเรื่องดีคือเรื่องเงินค่ะพี่น้องวันศุกร์มาดูเลขนำโชคค่ะมี23นะคะแล้วก็75ค่ะ23 75ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องวันเสาร์จับเหรียญให้พี่น้องวันเสาร์นะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ก็มีเม็ดเงินเข้ามาเหมือนกันนะคะหลังจากที่เรารอคอยมานานคือ The Star นี่ไฟจ้าไปหน่อยป้าหมออ่านไพ่ฟังเนาะ นะคะ The Star รอเงินนะคะพี่น้องวันเสาร์รอเงินนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะเดินทางหรือออกเดินทางนะคะในวันพรุ่งนี้หรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆคนรักนะคะว่าอย่างนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์นะสำหรับ8ถ้วยนะคะเรื่องเงินดีค่ะนะ มีเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันเสาร์นะคะมี คนสนับสนุนมีคู่รักให้การช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะหรือไม่ก็เจอคนที่ใช่เจอคู่แท้ว่าอย่างนี้นะคะใครที่ขายของก็จะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์ โอเคเนาะหยิบเหรียญให้แล้วนะคะหยิบเหรียญให้แล้วในอานะเอาไว้อยู่นะคะ พี่น้องค่ะนะ เป็นแบบนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข9นะคะ17นะคะ แล้วก็8ค่ะ9178ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะป้าหมอไวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องค่ะนะแล้วก็รวยแล้วก็รวยรวยรวยค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ